อ่าผมต้องการให้มีความแตกต่าง
นี่ตรงนี้
อ่าก็ผมก็เอาตัวตัวที่ผมมีมามามาใช้ทดแทนไผ่เลี้ยงหรือว่าปลายไผ่ผากเนี่ยก็ตัวนี้
ตัวนี้อะไร
ดำมาเลดำมาเล
โอ้ สวยนี่หว่า
อ่าดำมาเลไอตัวนี้ดำตีมอ
ตัวนี้อะไร ตีมอก็ใช้โอ้แปลก
ครับครับผมจริงๆอ่ะตัวนี้สามารถใช้ดำตีมอหรือว่าดำชวาแทนได้ครับผม
อ๋ออ่ะ
แล้วอ่าตัวโครงพวกนี้
อ่ะ
ปกติก็ทั่วไปก็จะเป็นไผ่ผากอ่าไผ่อ่าทางนู้นน่ะจะเป็นไผ่เลี้ยง
ไผ่เลี้ยง ฮะ ใช่ไผ่เลี้ยงบ้านผมอ่าอ่า
แต่
ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมมาอยู่ที่อ่าเขาเรียกว่าโรงงานผลิตไม้ไผ่ในหัวเก๋เรามาดูเรื่องการผลิตกระท่อมนะครับที่เขามีอยู่นี่หลายๆอันที่เขาผลิตขายนะนี่เรามาดูเนี่ยเราไปดูมาหลายเจ้ามาหลายหลายท่านหลายเจ้านะครับอ่าตรงนี้กลายเป็นว่าเรามาดูนะครับเห็นแล้วเนี่ยมันมีอยากให้ในหัวพูดเองด้วยแล้วก็เราเองก็ดูว่ามันมีความแตกต่าง
อ่าครับครับ ครับสวัสดีครับ
อ่าอันนี้ลองมาดูที่ว่าอ่าที่คุณทำบ้านไม้ไผ่เนี่ยผมไปเห็นแล้วเนี่ยของที่อื่นเนี่ยนะที่สไตล์ปาจีนก่อนเราไม่ใช่ว่าสไตล์ปาจีนไม่ดีนะ
อ่าครับ อ่าอ่านี้ก็สไตล์ประจีนแหละ
ปาจีน อ่าปาจีนเขาจะมีไผ่ตรงแล้วก็มีไผ่เลี้ยงส่วนใหญ่เนาะสองตัวเนี่ยเป็นหลัก
ครับ ครับ ครับ
เป็นหลักแต่ที่ภาคใต้เนี่ยเราไปดูเขาทำเนี่ยเขาก็ใช้ไผ่ในท้องถิ่นผมไปดูที่หาดใหญ่ตรงนั้นนะเขาก็จะใช้ไผ่ผากแต่โคนนี้ก็เป็นไผ่ตรงส่วนใหญ่ไผ่ผากกับไผ่ตรงสองตัวแต่ของคุณนี่ผมเห็นดูมีสีมีสันมีอะไรซึ่งช่วยอธิบายหน่อยคุณใช้อะไรบ้างในในพันธุ์มันเอาพันธุ์มันก่อนที่มาประกอบกันเนี่ยแล้วมันมีข้อเด่นยังไงแล้วคุณแตกต่างยังไงอ่ะ
อ่า ครับ ครับก็ก็หลักๆอ่ะของผมอ่ะคือคือผมก็ต้องเอาไผ่ที่ผมปลูกมาใช้
อ่า ในสวนนะ
ใช่คือถ้าไผ่ตรงเนี่ยผมไม่ได้ปลูกผมก็ถ้าจะใช้ไผ่ตรงก็ซื้อไผ่ผากผมก็ไม่ได้ปลูกถ้าถ้าผมจะใช้ก็ซื้อทีเนี้ย
อ๋อ อ่า อ่า
ผมอ่าอย่างอย่างตรงเนี่ยผมใช้ยักษ์น่านทดแทนได้
อ๋อ
อ่าก็ก็ซึ่งซึ่งผิวมันก็ลื่นจัดการใดอย่างเนี้ยง่ายคันน้อยกว่า
อ่ะ อันนี้อันนี้อันนี้เสริมเสริมนี่อันนี้อยากรู้อยากรู้ไม่ใช่เสริมอันนี้ห้านิ้วได้ไหมสี่นิ้วได้ไหมโดยประมาณ
ครับ น่าจะสี่นิ้วสี่ห้านิ้วสี่ห้านิ้วครับผม
สี่นิ้วกว่าอ่ากำลังสวยอ่าต่อต่อต่อ
อ่าครับครับทีนี้เนี่ย อ่าผมก็ใช้ยักษ์น่านอ่าอย่างอย่างตัวนี้ยักษ์น่านแล้วก็ปลายของของยักษ์น่านมามามาปู
เสานะ อ่านี่นี่นี่อันนี้อยากนั่นโอเคจะได้รู้ว่าใช้ตรงส่วนไหนบ้าง
ใช่ใช่ อ่าเพราะว่าปกติเขาจะใช้ไผ่ผากไผ่ผากมันก็จะจะมีขนคายคันถูยากอะไรอย่างเงี้ยผมก็เอาปลายของยักษ์น่าน
อ่า อ๋อเอาปลายมาส่วนนี้
มามามาใช้แล้วก็ อ่าผมต้องการให้มีความแตกต่าง
นี่ตรงนี้
อ่าก็ผมก็เอาตัวตัวที่ผมมีมามามาใช้ทดแทนไผ่เลี้ยงหรือว่าปลายไผ่ผากเนี่ยก็ตัวนี้ดำมาเลดำมาเล
ตัวนี้อะไร โอ้ สวยนี่หว่า
อ่าดำมาเลไอตัวนี้ดำตีมอ
ตัวนี้อะไร ตีมอก็ใช้โอ้แปลก
ครับครับผมจริงๆอ่ะตัวนี้สามารถใช้ดำตีมอหรือว่าดำชวาแทนได้ครับผม
อ๋ออ่ะ
แล้วอ่า ตัวโครงพวกนี้
อ่า
ปกติก็ทั่วไปก็จะเป็นไผ่ผากอ่าไผ่อ่าทางนู้นน่ะจะเป็นไผ่เลี้ยง
ไผ่เลี้ยง ฮะ ใช่ไผ่เลี้ยงบ้านผมอ่าอ่า
แต่ตกหกสิบบาท
ไม่ไหวล่ะ
อ่าใช่หรือว่าเกินมันก็ไม่ไหวทีเนี้ยตัวนี้ก็คือความหนาความแข็งแรงเนี่ยใกล้เคียงกับไผ่เลี้ยงเลยคือผมใช้ตัว
อ่า อะไร
ตัวไผ่ฟ้าหม่นที่ผมมีอ่า
ฮะ นี่นะ
ครับครับครับตัวฟ้าหม่น
อ๋อแสดงว่าคุณไปตัดลำที่ยังไม่เขาเรียกว่าขนาดที่มันเหมาะสมกับตรงนี้
ใช่ใช่ใช่มาใช้
อ่าอ่าโอเค
คือคือจุดอ่อนของผากอีกอีกอย่างหนึ่งอ่ะตัวเนี้ยถ้าใช้ไผ่ผากเนี่ย
อ่า
คนทำซุ้มก็จะรู้กันดีว่าคือถ้าเราใช้กระบะไปไปส่งเนี่ยช่วงเนี้ยจะจะวางบนขอบกระบะแล้วเวลาตกหลุมเนี่ยตัวเนี้ยถ้าไผ่บางเนี่ย
อ่า อ่า
หักครับ
โอ้โห
ถ้าถ้าหนักๆอย่างของผมเนี่ยพี่ลองยกดูถ้าไผ่บางเนี่ย น้ำหนักเนี่ยอ่ะโอ้
หนักจริงไม่ได้แกล้งหนักมาก
หนัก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 เพราะว่าเนี่ยดูดูไม้พวกนี้ครับผมไม้ไม้ไม้มันจะหนาจะหนักเนี่ยจาก
ดูหนาบึกเลยเว้ย เออเออ
ไผ่รวกครับ
อ๋อใช้ไปรั่วอันนี้อันนี้เมื่อกี้อยากจะถามเหมือนกันอันนี้สรุปแล้วเป็นไผ่อะไรเนี่ยตัวนี้
อ่าผมมีไผ่รวก อ่าตัวนี้ฟ้าหม่นฟ้าหม่นพระแสงเนี่ยผมตั้งชื่อว่าฟ้าหม่นพระแสงแล้วกันนะตัวตัวตัวนี้ฟอร์ม
อ๋อเหรอ ฟ้าหมดประแสงแต่ว่าในลำมันคือไซส์ที่เหมาะสม
ใช่ใช่ใช่มันจะมีก็ในกอจะมีไอ้ตัวนี้ลำปีที่สองที่สามก็จะได้สองนิ้ว
อ๋อ อ่าโอ้โห
สองนิ้วนิ้วกว่าๆผมก็ถอดมา
นี่นี่ นี่นี่
เนี่ยให้ดูความหนา
เราอยากรู้เหมือนกันว่าพอดีเลยเดี๋ยวเรา
อ่า นี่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 ตัวนี้เนี่ยสังเกตว่าไม่ไม่ได้แค่คือผูกตอนขึ้นอ่าสังเกตว่าจะเป็นน็อตเพราะว่าอ่ายิงตัวตัวนี้พอไม่ใช่ไผ่ผากเนี่ยยิงไอ้ถ้าแห้งหรือว่ายิงพวกไอ้ลูกแม็กเนี่ยบางทีมันคดก็จะใช้น็อตเลยฮะ
อ่า อ๋อ อ๋อ
มันมันความแข็งแล้วก็หนากว่าไผ่ผาก
อ๋อตัวนี้นะ
ครับ
นี่คือฟ้าหม่นพระแสงนะตัวใหม่เนี่ยนะ
อ่าอ่า ก็ก็จริงๆอ่ะมันมันเป็นผมซื้อเม็ดมาก็ตัวนี้สามารถแทนซางหม่นได้แล้วผิวลื่นผิวแกร่งดีฮะ
เดี๋ยว อ่ะ อ่า เดี๋ยวขอตามไปดูอาจจะขอขอดูก่อนขอดูก่อนว่า
อ่าดูตัวอย่างลำก็มีฮะตัวอย่างลำขนาดใหญ่ก็มีเพราะผมเอามาใช้ตัวข้างบนก็ก็ใช่ครับเป็นฟ้าหม่น
ณชั่วโมงนี้ อ่า อ๋อนี่เอามาใช้งานได้ด้วย
ใช่ใช่เนี่ย
หลายคนเนี่ย
ฟ้าหม่นหมดเลย
คือเขามีติดภาพในใจแม้แต่ลุงเองเนี่ยนะฟ้าหม่นเนี่ยลุงเองจะบอกได้เลยว่าคือเดิมมันสวยทุกอย่างแต่บาง
คือ คด อ่ะ อ๋อ ไม่บาง
ติดภาพอะความรู้สึกของเราอะทีนี้จริงๆที่คุณบอกว่าฟ้าหมดพระแสงคุณเนี่ยมันบางหรือมันหนาหรือมันยังไง
อ่าเดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยว ให้ดูตัวอย่างที่ตัดมาเลยจะเนี่ยเนี่ยผมใช้งานจริงก็ ก็ตัวนี้คือ
โอ้
ฝาหม่นพระแสง
เฮ้ยหนานะนี่
เนี่ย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 อันนี้ปลายพี่เอ๊ะ
หนานี่ นี่ปลายใช่ไหม
น่าจะอ๋อโคนโคนโคนอันนี้ปลายเดี๋ยวผมส่งปลายไปให้ดูฮะพี่ปล่อยได้อ่าปลาย
นี่ก็ถือว่าหนานะ อ๋อ เออ
อันนี้ปลายปลาย
นี่ขนาดไม้โอ้ยหมาหนาใช้ได้เลย
ใช้ได้
หนาใช้ได้เลยครับ
แล้วอันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีตัวอย่าง
เวลาเราทำเฟอร์นิเจอร์นะ
ใช่ใช่อันนี้ก็ปลายให้ให้ดูปลายแล้วกันนะ
อ่าอ่า
อ่าถ้าปลายขนาดใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูคือหนึ่งกอเนี่ยแต่ละลำมันก็หนาไม่เท่ากันนะ
อ้าวเหรอ
ใช่ใช่มัน
เอาเทียบอย่างนี้ดีกว่าเอาฟันธงอย่างนี้เทียบกันเลยว่าระหว่างไผ่ซางหมุนที่เขาใช้กันเยอะๆในปัจจุบันกับตัวฟ้าหม่นพระแสงเนี่ยมันหนีกันไหมมันต่างกันไหมหรือว่าพอๆกันเอาใจคุณดีกว่าไม่ต้องเชียร์ว่าจะขายพันธุ์หรือว่าอะไรนะเอาความจริงเลยเนี่ย
ครับ อ่าตัวตัว <coughs> อ่าไม่ไม่ผมก็ไม่ได้ทำพันธุ์ไว้ขายอ่าตัวตัวนี้ก็จริงๆมันก็ตระกูลเดียวกับอ่าซางหมนแหละใกล้เคียงกันแต่ตัวนี้เนี่ย
อ่า อ่า
ข้อมันจะช่วงโคนเนี่ยจะตรงกว่าไม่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 ได้หนาอย่าง
อ่า ไม่บิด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 ใช่ไหมซึ่งเวลาผ่าก็ง่าย
ใช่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  ใช่ใช่เนี่ย
เดี๋ยวไปดูในกอ
อันนี้ตัวอย่างลำนั้นความหนาความหนาอันนี้ปลายนะ
เออ เออนี่ปลายดิปลาย
อันนี้ปลายเนี่ยเนี่ยพี่ดูปลาย
เออก็หนาคุณขนาดปลายเนี่ย
เนี่ยเนี่ยมาดูปลายดูนะ
ดูดูเนื้อดิ
นี่ที่ที่เอามาใช้
เดี๋ยวเราไปขอพิสูจน์
นี่นี่ไม่ใช่ไผ่ผากแน่นอนนะเนี่ยเนี่ย
เอาอย่างนี้มันต้องฟ้ามน
แล้วแล้วก็ อ่าไม่ใช่ซางมน
เออเออเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่ายอมเสียสักลำหนึ่งนะลุงจะไปพิสูจน์ตัดลำต่อลำเอามาเทียบกันเลย
ได้ได้ตัดได้ อ๋อได้
เดี๋ยวเราจะเอาอะไรไปวัดด้วยอ่าทีนี้ทีนี้ในตรงนี้เนี่ยอ่ะ
ได้ได้ได้ ครับครับ มีมีก็โคนอ่ะอ่าโคนอ่ะผมเอา ซางหม่นมาทีนี้โคนซางหม่นมา
อ๋อ มาเสริมความแข็งแรง
อ่าใช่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 
ไม้ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นคร่าวหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ข้าวข้าวอ่าใช่
โอ้โหจะหนักบึกเลย
ใช่หนาหนาหนัก
หนาหนักบึก
ก็ ครับผม
เออนี่คือคุณภาพไม้ที่เราใช้ต่างกัน
แล้วปู แล้วพวกพวกไม้กันโคลงก็บางทีก็เป็นไผ่ตรงไผ่อะไรพวกเนี้ยหนาหนาปลายคือท่อนสั้นๆผมก็เอามา
เสริมเสริม เสริมให้มันแข็งแรง
มามาเป็นทำเป็นกันโคลงครับผม
อ่าอันนี้ก็คืออ่าตัวนี้ตัวนี้
อ่าตัว ตัวนี้ก็
ไหนไหน
ฟ้าหม่นพระแสงเหมือนกันเนี่ย
ไหนไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะเป็นรับไอ้ตัวรับน้ำหนักเลยอะท่านถ้าไม่หนามันจะรับน้ำหนักไอ้ตัวนี้ไม่ได้เวลาพี่ขึ้นไปมันจะโยบโยบไป
อ่า
อ่าใช่ไหม
อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นเหมือนเรือนนอนเล่นมั้งไม่ใช่หรือว่ามันเอา
อ่าเขาเขาเรียกซุ้มนอนหรือว่าซุ้มนวด
อ๋อซุ้มนอนซุ้มนวด
ใช่
ตัวนี้ตัวนี้เฉพาะของคุณเองเนี่ยคุณปล่อยอย่างที่เท่าไหร่ถ้าเกิดสำเร็จรูปแล้วเนี่ยสำเร็จแล้วเนี่ย
นั่งได้ อ่าแถวนี้ ก็สำเร็จแล้วผมก็ขายเท่าคนอื่นก็อยู่ที่ตัวนี้ เดี๋ยวขนาดน่าจะสองคูณสองเมตรก็ห้าพันห้าครับผม
สองคูณสองเมตรอ่า
แต่ว่า การันตีว่าคุณภาพเหนือกว่าของคนอื่นนะ
แน่นอนเลยกล้าพูดเลยว่าเหนือกว่าเพราะไม้เรามีเองเราคัดได้หมด
เพราะว่า ใช่คือผมคัดไม้ ไม้แก่
อ่า
ไม้แก่แล้วก็เนี่ยเฉพาะค่าน็อตค่าอะไรเนี่ยมันจะทำช้ากว่าพอเป็นไม้แก่เพราะการเจาะรูก็จะจะยากกว่าหนากว่าเสียเวลามากกว่า
ไม้ความหนา อ๋อ เด่นจุดเด่นของเราคือเรามีไม้เอง
ใช่ใช่ใช่
แล้วไม้อยู่ในถิ่นเรามีไม้เองแต่ไปปลูกอยู่เชียงรายแต่คุณอยู่ตรงนี้มีไม้เองมันก็ไม่ไหวอันนี้ก็คือเราอยู่ใกล้ๆเอง
อ๋อ ใช่ ทำเองขายเองส่งเอง
ทำเองอยู่ในสวนนี่คือจุดเด่นที่คุณจะแนะนำใช่ไหม
ครบ ครับครับ
เออแล้วก็ พันธุ์นี่แหละที่เราสนใจมากคือพันธุ์ที่บอกว่ามีพันธุ์ฟ้าหม่นพระแสงเนี่ยไอ้ฟ้าหม่นนี่จริงๆมันมานานแล้วนะที่จากของเราก็ได้ไปไหนตัวแต่มันเกิดขึ้นมายังไงพระแสงอะเดี๋ยวยังไงเราไปตามดูซะหน่อยเดี๋ยวไปตามดูซะหน่อยนะว่ามันเกิดขึ้นมายังไง
มีมี ครับ
อ่าโอเคงั้นจบคลิปนี้ฝากเบอร์ฝากเบอร์ใครสนใจฝากเบอร์กันหน่อยฝากเฟซกันหน่อยเอาว่าที่
ครับ อ่าสนใจจะซื้อของพวกนี้ก็ ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก เจ็ด ก็คือจริงๆอ่ะคือต้องเป็นคนละแวกเนี้ยเพราะว่าถ้าไกลผมผมก็ไปส่งไม่ไหวใกล้ใกล้ใกล้ที่ไหนซื้อที่นั่นแหละครับผมเพราะมันเป็นของแบบอ่าพื้นๆแต่ถ้าใครที่สนใจว่าเอออยากได้พวกไผ่ดำไผ่อะไรพวกเนี้ยอ่าจั่วหัวว่าเป็นแบบพิเศษมาเนี่ยอ่ามาที่ผมได้ถ้าถ้าหาที่อื่นไม่ได้ครับผม
อ่าอ่า มัน เพราะที่นี่เราจะใช้ของที่ไหนมันสวยแตกต่างพูดง่ายมีความแตกต่าง
อ่าของ ใช่ใช่ใช่
อ่าตัวนี้ก็ประมาณสี่ห้าพันเหรอห้าพันเหรอถ้าเกิดสองเมตร
ห้าพันห้าฮะผม
ห้าพันห้าโอเคไม่รวมส่งไม่รวมส่ง
มันมัน มันแบบต้นทุนมันสูงจริงเพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะมุงถี่ด้วยมุงที่สิบเซนอะไรอย่างเงี้ยทำของคุณภาพอะครับ
อ่าเมื่อกี้ยังไม่ได้ถาม งานเนี้ยถ้าคุณตั้งใจคนสองคนนี้ใช้เวลาถ้าตั้งใจทำเลยนะสามวันเสร็จไหมสองวันเสร็จไหมนี่
อ่าถ้าสองสองคนก็ก็อยู่ประมาณสามวันครับผม
อ่า โอ้อย่างนี้เพราะว่าช่างวันหนึ่งสมมติห้าพันห้าร้อย
สามวัน ใช่ ใช่แล้วแล้วต้องไปส่งอีก
โอ้ยไม่เหลือแล้วเนี่ยดูแล้ว
อ่าใช่ใช่คือราคามันของเพื่อนก็อยู่ประมาณนี้กันครับผม
อ่าเราก็หนีมากไม่ได้อีกนะ
ใช่ใช่ใช่
อ้าวโอเคใครสนใจก็อ่าของคุณนี่ชื่อเป็นทางการ Mr.K ในหัวเก๋ นะหรือว่าที่คุณเขาเรียกกันเพื่อจะให้รู้ว่าเรียกยังไง
อ้าวเก๋เก๋เก๋
เก๋ดีกว่านะหรือ
ครับครับ
Mr.K ก็ได้คนเดียวกันบางคนไม่รู้นะผมบอกว่า Mr.K คนไหนอีกเพราะเคยแถวนี้เขาเรียกในหัวเก๋อ่ะก็เรียกแต่นะอ่าโอเคนะครับครับขอบพระคุณครับ
ครับผม อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ